จังหวัดมุกดาหารจัดประชุมเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่สอง วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมแก้วกินรีชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร นายวีระชัยนาคมาศผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในการประชุมเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง โดยมีนายกฤษแก้วทองหลาง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหาร ทำหน้าที่เลขานุการในการประชุม พร้อมนี้มีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง เข้าร่วมประชุมหารือในการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งและปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค รวมถึงน้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารในครั้งนี้ด้วย
เขาจะให้กรมทรัพย์น้ำกับน้ำบาดาลมาสำรวจ แล้วก็ประเมินว่าอย่างไหน คุ้มค่านะฮะ อ่างเนี่ยมันก็